สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ปี 2565 หมวดที่ 1 กฎหมายจราจรว่าด้วยรถยนต์ มาพบกันที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ห่างจากรถคันหน้าเท่าไหร่ กไก่ในระยะที่จะสามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัยเมื่อมีความจำเป็นนะครับ ขอไข่ไม่น้อยกว่า 2 เมตร คอควายไม่น้อยกว่า 1 เมตร งองูไม่น้อยกว่า 3 เมตรครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อกอไก่นะครับ ในระยะที่จะสามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัยเมื่อมีความจำเป็นนะครับ ผู้ขับขี่ต้องการจะเลี้ยวซ้ายต้องขับรถในช่องเดินรถด้านซ้ายก่อนถึงทางเลี้ยวกี่เมตรครับกอไก่ไม่น้อยกว่า 15 เมตร ขอไข่ไม่น้อยกว่า 20 เมตร คอควายไม่น้อยกว่า 25 เมตรงองูไม่น้อยกว่า 30 เมตรครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ไม่น้อยกว่า 30 เมตรครับ ผู้ขับขี่ต้องเปิดไฟหน้าหรือไฟท้ายรถให้รถคันอื่นเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่าเท่าใดกอไก่ 150 เมตร ขอไข่ 100 เมตร คอควาย 60 เมตร หรืององู 120 เมตรนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ 150 เมตร ในการขับรถสวนทางกัน ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่แซงเข้าไปในช่องเดินรถประจำทางได้ ขอไข่ให้ขับรถชิดด้านซ้าย คอควายในทางที่มีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าไม่ต้องหยุดรอให้รถที่สวนมาผ่านไปได้ งองูในทางแคบที่ไม่อาจสวนกันได้ผู้ขับรถคันที่เล็กกว่าต้องหยุดชิดด้านซ้ายให้รถคันที่ใหญ่กว่าไปก่อนนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับให้ขับรถชิดด้านซ้าย ห้ามมิให้ผู้ขับขี่รถแซงเพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นขณะที่มีหมอกฝุ่นฝนหรือควันจนไม่อาจเห็นทางข้างหน้าได้ในระยะเท่าไหร่ครับกไก่ 60 เมตร ขอไข่ 90 เมตร คอควาย 70 เมตร หรืององู 80 เมตรครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ 60 เมตร บริเวณใดห้ามขับรถแซงรถคันอื่นกอไก่ ทางโค้งรัศมีแคบ ขอไข่ ในกรณีที่ทางเดินรถด้านซ้ายมีสิ่งกีดขวาง คอควาย ระยะ 150 เมตรจากทางร่วมทางแยก งองู แซงด้านซ้ายในขณะที่มีรถรอเลี้ยวขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ ทางโค้งรัศมีแคบ บริเวณใดสามารถกลับรถได้กอไก่ ทางเดินรถที่มีเครื่องหมายห้ามกลับรถ ขอไข่ คอควาย ระยะ 150 เมตรจากทางราบของเชิงสะพาน งองู เขตปลอดภัย และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ ระยะ 150 เมตรจากทางราบของเชิงสะพาน เมื่อผู้ขับขี่พบเครื่องหมายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกไก่ ลดความเร็วของรถลงและเลี้ยวซ้ายผ่านไปได้ทันที ขอไข่ หยุดรอจนกว่าจะได้รับสัญญาณไฟเขียวจึงเลี้ยวซ้ายไปได้ คอควาย หยุดรอให้คนข้ามถนนและรถที่มาจากทางด้านขวามือขับผ่านไปก่อนแล้วจึงเลี้ยวซ้ายผ่านไป งองู เลี้ยวซ้ายผ่านไปได้ทันทีครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ หยุดรอให้คนข้ามถนนและรถที่มาจากทางด้านขวามือขับผ่านไปก่อนแล้วจึงเลี้ยวซ้ายผ่านไป ผู้ใดไม่มีหน้าที่ให้สัญญาณจราจรตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 กไก่ ผู้ขับขี่รถยนต์ ขอไข่ พนักงานจราจร คอควาย ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ งองู คนเดินเท้า และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับคนเดินเท้า ผู้ขับขี่ปฏิบัติตามข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่ลดความเร็วเมื่อถึงวงเวียนขอไข่ลดความเร็วเมื่อถึงที่คับขันขอควายจอดรถบริเวณทางร่วมทางแยกงองู ลดความเร็วเมื่อเห็นคนกำลังข้ามทาง และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับจอดรถบริเวณทางร่วมทางแยก บริเวณใดแซงได้กอไก่ทางร่วมทางแยกขอไข่สะพานเดินรถทางเดียวคอควายทางโค้งรัศมีแคบงองูบนพื้นทางที่มีเครื่องหมายจราจรให้แซงได้ครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับบนพื้นทางที่มีเครื่องหมายจราจรให้แซงได้ครับ เมื่อจะเปลี่ยนช่องทางหรือแซงรถทุกครั้งต้องปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่รีบเปลี่ยนช่องทางโดยเร็วขอไข่ต้องให้สัญญาณไฟหรือสัญญาณแตรคอควายแซงขึ้นหน้าแล้วเหยียบเบรกทันทีงองูรีบเร่งเครื่องแซงโดยเร็วครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับต้องให้สัญญาณไฟหรือสัญญาณแตร บริเวณใดจอดรถได้ กอไก่ที่มีป้ายห้ามหยุดรถขอไข่ในอุโมงค์คอควายทางร่วมทางแยกหรืององูลานจอดรถในห้างสรรพสินค้า เฉลยคำตอบนะครับข้ององูลานจอดรถในห้างสรรพสินค้า การขับรถตามข้อใดปฏิบัติได้ถูกต้องกอไก่ ขับรถลักษณะผิดปกติวิสัยขอไข่แซงรถในอุโมงค์คอควายขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร งองูขับรถเร็วไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนด เฉลยนะครับข้ององูขับรถเร็วไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนด เมื่อถึงทางรถไฟและมีรถไฟกำลังแล่นผ่านผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่หยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า 5 เมตรขอไข่ขับรถผ่านไปโดยเร็วขอควายให้เสียงสัญญาณแตรเตือนและขับผ่านไปได้ งองูหยุดรอสัญญาณไฟและเปิดไฟฉุกเฉิน และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับหยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า 5 เมตร บริเวณใดใช้สัญญาณเสียงแตรได้กอไก่โรงเรียนขอไข่สถานที่ราชการคอควายสวนสาธารณะงองูโรงพยาบาล เฉลยนะครับข้อคอควายสวนสาธารณะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุผู้ขับขี่หลบหนีจะมีผลอย่างไรกอไก่ไม่มีผลเพราะไม่ใช่ฝ่ายผิดขอไข่ให้สันนิษฐานว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำผิดคอควายมีผลให้เป็นฝ่ายถูกงองูจะได้รับการกันไว้เป็นพยานนะครับ เฉลยคำตอบนะครับข้อขอไข่ให้สันนิษฐานว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำผิด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ